สวัสดีครับพบกับผมหมออยู่ในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภนะครับชาวราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการพยากรณ์ดวงในคลิปนี้นะครับดวง เก้า วันนะครับดวงระยะดวงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับในการที่จะอ่านออกมานะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมานั้นที่เป็นคำพยากรณ์ดีๆนะครับก็ขอภาวนาให้เกิดขึ้นจริงกับทุกๆท่านนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับและก็อะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีพฤษภนะครับกับการเปิดไพ่สำรับแรกในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านนะครับในช่วง เก้า วัน วันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ เมษายนนี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เทวดาจะสื่อพลังความหมายผ่านมาทางไพ่ยิปซีในลักษณะใดในเรื่องของการงานและก็ธุรกิจ ต่างๆของชาวราศีพฤษภนะครับไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมา The World นะครับก็ถือว่าความขยับขยายเติบโตรุ่งเรืองสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับเรียกว่าทุกอย่างอยู่ในกำมือของชาวราศีพฤษภนะครับโลกทั้งโลกนะครับใบนี้ก็อยู่ใน ครอบครองของชาวราศีพฤษภนะครับกับการขยับขยายกว้างขวางมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการงานธุรกิจการได้รับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องเงินเดือนที่จะเกิดขึ้นนะครับบางคนก็ขยับขยายในเรื่องของธุรกิจของตัวเองนะครับที่อยู่ในวงแคบๆก็กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับในการทำธุรกิจ ที่ส่งผลไปถึงต่างประเทศได้ด้วยเกี่ยวกับการทัวร์อะไรต่างๆนะครับสื่อสารเกี่ยวกับธุรกิจสื่อสารออนไลน์ต่างๆที่จะได้รับการรู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับก็เรียกว่ากว้างขวางมากยิ่งกว่าเดิมกับความสำเร็จในเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรนะครับก็อาจจะมีการขยับขยายส่งผลผลิตเติบโตออกไปถึงต่างประเทศได้ด้วยในทิศทางที่ดีนะครับที่เกิดขึ้นสู่ความ สมบูรณ์มากกว่าเดิมนะครับกับความสำเร็จและก็พัฒนาไปเรื่อยๆแปดไม้เท้านะครับที่ได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับถ้าที่ผ่านมานั้นงานไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่หรืองานน้อยนะครับก็จะเข้ามาเยอะนะครับหรือใครที่ว่างงานนะครับก็มีโอกาสในการที่จะได้รับงานเข้ามาแบบรวดเร็วนะครับ ที่เข้ามาบางทีก็ไม่ทันคาดคิดไม่ทันระมัดระวังตัวนะครับและก็การได้เริ่มต้นอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับหนึ่งไม้เท้านะครับ จับฉวยอะไรขึ้นมานะครับบางคนก็จะมีการยกระดับนะครับงานที่เคยเป็นงานอดิเรกนะครับก็นำมาเริ่มต้นเป็นงานอาชีพต่อไปนะครับและคนที่ว่างงานงานก็มานะครับถูกหยิบยื่นโอกาสมาให้นะครับแล้วก็ได้มีงานทำมีอาชีพต่อไป สู่ความรุ่งเรืองนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นมาในเรื่องของการงานโดยเฉพาะนะครับในสองใบนี้นะครับที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับที่เติบโตมากกว่าเดิมที่สู่ความสำเร็จนะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับ Wheel of Fortune นะครับโชคชะตาวาสนาหนุนส่งนะครับให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ไม่ได้อยู่นิ่งกับที่นะครับที่ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีอยู่แล้วก็ยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับโชคชะตาวาสนาหนุนส่งนะครับ แล้วก็สู่ความสำเร็จได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะครับคนที่ว่างงานก็มีงานทำก็ได้รับความสำเร็จเข้ามานะครับคนที่ไม่มีอาชีพไม่มีธุรกิจอะไรของตัวเองก็จะมีการยกระดับนะครับ ที่เป็นอา อาณาดิเรกมาสร้างรายได้รายรับเป็นอาชีพก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับที่จะมีการเปลี่ยนแปลงของสายอาชีพจากอาณาดิเรกก็เป็นอาชีพนะครับเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสำเร็จหรือบางคนนั้นก็อาจจะมีการร่วมกลุ่มกับผู้คนรอบข้างนะครับอาจจะเป็นสมาคมอะไรก็ตามแต่ที่ทำอะไรที่ขึ้นมา ร่วมมือกันในการที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่จะนำมาซึ่งรายได้รายรับต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเกิดขึ้น แล้วก็แบ่งสรรปันส่วนกันในเรื่องของผลประโยชน์ต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ The Emperor นะครับความยิ่งใหญ่นะครับความมั่นคงอยู่ในระดับแนวหน้านะครับที่ความสำเร็จเกิดขึ้นบางคนมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางไปรับตำแหน่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในต่างประเทศได้ด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในช่วงเก้าวันนี้นะครับที่อาจจะได้รับการ คิดพิจารณาขึ้นมาได้ไปรับกับตำแหน่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆในตำแหน่งต่างประเทศนะครับหรือบางคนก็จะไปเริ่มต้นในการทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องติดต่อกับชาวต่างชาตินั่นเองนะครับหรือบางทีก็บางท่านก็ อาจจะไปลงทุนธุรกิจในต่างประเทศได้ด้วยสำหรับบางคนนะครับแล้วก็สู่ความมั่งคั่งความสำเร็จกับการบริหารจัดการได้ในทิศทางที่ดีนะครับ The Emperor นะครับระดับจักรพรรดินะครับในการที่จะบริหารจัดการในเรื่องหน้าที่ตำแหน่งของท่านหรือในเรื่องธุรกิจของท่านที่จะความมั่นคงเติบโตที่จะได้เฉลิมฉลองความสำเร็จดังปรารถนาด้วยความเป็นสามถ้วยนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ The Devil นะครับก็มีการทุ่มเทเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับในช่วงเก้าวันนี้นะครับบางคนนั้นเรียกว่าอาจจะคลั่งอยู่กับสถานการณ์ของการงานก็ได้หรือคลั่งกับธุรกิจของท่านนะครับที่ใส่ใจเป็นพิเศษหรือบางคนนะครับอาจจะมีการเริ่มต้นกับการไปจับฉวยในธุรกิจมืดๆธุรกิจสีเทาๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามาแต่ถ้าเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ไม่ใช่เสียหายอะไรนะครับไม่จะเป็นธุรกิจสีเทาๆก็ตามนะครับธุรกิจที่ สถานที่เที่ยวกลางคืนอะไรก็ตามแต่นะครับที่ จะสร้างความเติบโตรุ่งเรืองให้ได้นะครับซึ่งไม่ผิดกฎหมายก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่จะเติบโตรุ่งเรืองต่อไป ไปใบต่อมานะครับ Justice นะครับความคู่ควรความเหมาะสมนะครับเกิดขึ้น คู่ควรกับชาวราศีพฤษภในทิศทาง ที่ดีนะครับ ก็ไพ่ใบสุดท้ายนะครับในตำแหน่งที่เก้านะครับสามดาบนะครับ สถานการณ์ของ การที่ อาจจะบอกว่าที่ผ่านมานะครับของ <coughs> เจ้าละ <coughs> ขอไปครับ ขอไปด้วยนะครับ <coughs> เพราะช่วงนี้สถานการณ์แถวนี้อากาศร้อนมากนะครับก็ทำให้สภาพของร่างกายของมนุษย์เราก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงด้วย สถานการณ์การงานของ ชาวราศีพฤษภนะครับซึ่งอาจใบที่เก้าขึ้นมานะครับในไพ่สามดาบนะครับอาจจะบอกถึงว่าที่ผ่านมานั้นบางทีชาวราศีพฤษภบางท่านนะครับอาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับทำให้รู้สึกบั่นทอนต่อจิตใจนะครับแต่ต่อจากนี้ท่านก็จะเกิดความสำเร็จขึ้นนะครับไพ่ใบแรกที่ขึ้นมานะครับการเติบโตรุ่งเรืองออกจากสถานการณ์ที่เคยล้มเหลวนะครับได้เฉลิมฉลอง ในความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับหรืออีกสถานการณ์นะครับที่อาจจะบอกถึงความหมายว่าบางคนบางท่านนะครับที่อาจจะมีการทุ่มเทในเรื่องของการงานนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะไปสร้างสถานการณ์เรียกว่าเกิดศัตรูขึ้นโดยที่ท่านไม่ระมัดระวังตัวก็ได้หรือไม่รู้ตัวนะครับบางทีทุ่มเทมากจนเกินไปแล้วก็จะ ไปล้ำหน้าล้ำเส้นอะไรเข้านะครับซึ่งอาจจะสร้างเป็นปัญหาในการงานได้ในเพื่อนร่วมงานด้วยกันนะครับที่อาจจะสร้างความ รู้สึกบั่นทอนเข้ามาได้ด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะบางทีอาจจะส่งผลในเรื่องของการที่ท่านลุยงานมากจนเกินไปแล้วก็จะไปส่งผลให้ผู้อื่นที่อาจจะไม่ค่อยกระตือรือร้นไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของการงานนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้าง ความ ไม่เห็นดีเห็นงามกับท่านด้วยอันนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับเรียกว่าสร้างศัตรูขึ้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้อันนี้ก็ระมัดระวังนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้มีความรอบคอบด้วยนะครับที่บางทีบางคนนั้น อยากจะอยู่แบบไปเรื่อยๆนะครับที่เป็นเพื่อนร่วมงานด้วยกันนะครับที่เคยทำงานร่วมกันด้วยกลุ่มเดียวกันแต่ว่าไม่ค่อยอยากจะพัฒนาของตัวเองนะครับแล้วก็อยู่แบบเดิมๆแต่ทีนี้ว่าเมื่อท่านมาเริ่มในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ ดียิ่งขึ้นนะครับเห็นสถานการณ์ต่างๆให้เกิดความเหมาะสมขึ้นนะครับก็มีการทุ่มเท ดูแลเอาใจใส่มากกว่าเดิมนั่นเองเรียกว่ามีการพัฒนานะครับในการสร้างศักยภาพของตัวเองนะครับเพราะว่า บางทีที่ผ่านมาก็จะมีการหล่อๆแหละๆบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกับโอกาสใหม่ๆนะครับในการทุ่มเทนะครับ สร้างศักยภาพของตัวเองให้เกิดขึ้นให้มีการพัฒนาในเรื่องของการดูแลการงานธุรกิจหรือตาที่ต่างๆนะครับก็อาจจะ ไปส่งผลไม่พึงพอใจให้กับใครบางคนได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับหรือบางทีตั้นงานรุดหน้าจนเกินไปแล้วก็ทำให้เป็นที่อิจฉาริษยาของผู้อื่นก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าบางทีก็ ก็ธรรมดานะครับคนเราบางทีถ้าเวลาเราล้มก็มักจะมีคนซ้ำเติมนะครับแต่พอเรารุ่งเรืองขึ้นมาก็จะมีผู้ที่อิจฉาเช่นกันอันนี้เป็นธรรมดานะครับก็ต้องทำความเข้าใจเพราะอย่างไรก็ตามในเรื่องของการได้เฉลิมฉลองความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับในทิศทางที่ดีนะครับพอไพ่ในเรื่องของความมั่นคงความเติบโตนั้นนะครับกับการทุ่มเทเอาใจใส่ของชาวราศีพฤษภนะครับไพ่ใหญ่ขึ้นมานะครับถึง ห้าใบด้วยกันนะครับในจำนวนไพ่ เก้าใบนะครับที่ตั้ง Justice นะครับความเหมาะสมความคู่ควรนะครับแล้วก็ตั้งใบแรกที่ขึ้นมา The World นะครับเป็นไพ่ใหญ่นะครับของความสำเร็จแล้วก็ไพ่จักรพรรดิขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็ The Devil การทุ่มเทด้วยความใส่ใจนะครับแล้วก็การทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง Wheel of Fortune นะครับที่เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรให้กับชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับก็ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับที่ไพ่ใหญ่ๆดีๆนะครับขึ้นมาในจำนวนเก้าใบนั้นขึ้นมาถึงห้าใบนะครับก็ทำให้ความเติบโตรุ่งเรืองของชาวราศีพฤษภในช่วงเก้าวันนี้นั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไป สู่ความสำเร็จได้เฉลิมฉลองสมดังหวังดังปรารถนานะครับที่มีการขยับขยายกว้างขวางมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่าธุรกิจใดๆนะครับสื่อสารออนไลน์ธุรกิจทัวร์ธุรกิจท่องเที่ยวอะไรก็ตามแต่นะครับที่จะเกิดผลสำเร็จเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของการเงินบ้างนะครับของชาวราศีพฤษภ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงสามสิบ เมษายนนี้นะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบในเรื่องของการเงินนะครับ เงินที่ออกจากสภาวะของความขาดแคลนและก็เติบโตต่อไปทางการเงินนะครับถ้าใครที่ไม่ได้ขาดแคลนอะไรนะครับระดับทางการเงินก็เติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับและก็ถ้าใครที่เคยมีขาดแคลนในสภาวะทางการเงินนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นปลิใบ ต่อยอดต่อไปกับความเจริญเติบโตทางการเงินนะครับ ก็ไพ่ใบต่อมานะครับความคล่องตัวนะครับราชาถือถ้วยเป็นผู้ที่มีเงินหลั่งไหลเข้ามาด้วยความคล่องตัวมีใช้มีจ่ายด้วยความอุดมสมบูรณ์ไม่ขาดแคลนนะครับแม้บางตนบางคนจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็ตามนะครับแต่อยู่ในสภาวะของความคล่องตัวทางการเงินนะครับ และก็ออกจากสถานการณ์ของการไม่เติมเต็มนะครับหรือบางคนนั้นที่ผ่านมาบางทีสภาวะทางการเงินอยู่ในสถานการณ์ของการไม่เติมเต็มสักเท่าไหร่ก็จะมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนั่นเองนะครับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้เมตตาใจดีนะครับเข้ามาช่วยเกื้อกูลนะครับก็ทำให้สภาวะทางการเงินของท่านนั้นได้รับการคลี่คลายออกจากสถานการณ์ของความไม่เติมเต็มนะครับแล้วก็ไปสู่ของความ มั่งคั่งต่อไปในทิศทางที่จะมีใช้มีจ่ายนะครับแล้วก็ สู่ความอุดมสมบูรณ์ต่อไปที่รออยู่เบื้องหน้านะครับและก็สิ่งคู่ควรที่จะเข้ามานะครับสถานการณ์ของความพึงพอใจนะครับราชินีถือถ้วยนะครับ และก็ป้ายใบที่ห้านะครับในเรื่องของการเงินนะครับก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับในสถานการณ์ของการเงินที่ไพ่อาจจะออกมาเตือนนะครับเพราะบางทีอาจจะมีบางสถานการณ์เข้ามาล่อแหลมในทางการเงินได้ที่เจ้าราศีพฤษภต้องระมัดระวังนะครับไพ่ไทยสำรับนะครับก็ส่งผลไปในทิศทางที่ดีนะครับอะไรที่มีการลงทุนเอาไว้นะครับก็จะเกิดผลสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีเจ็ดเหรียญแล้วก็ราชาถือเหรียญนะครับที่ผล ของการลงทุนการทำโครงการอะไรดำเนินมานะครับก็จะผลตอบแทนเข้ามาคุ้มค่าคุ้มราคากับการรอคอยและก็เติมเต็มออกเข้ามานะครับกับผลประโยชน์ผลได้รับนะครับเป็นเงินเป็นทองเข้ามาอย่างอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่องมั่นคงต่อไปนะครับเพียงแต่ระมัดระวังนะครับซึ่งในเรื่องของการเงินที่เข้ามาด้วยความคล่องตัวยกระดับทางการเงินให้เติบโตนะครับออกจากสภาวะไกลที่เคยขาดแคลนนะครับทางการเงินก็จะทำให้ท่านยกระดับเติบโตแล้วก็ความคล่องตัวออกจากสภาวะความขาดแคลนทางการเงินแล้วก็สู่ความพึงพอใจในระดับที่ ดีนะครับซึ่ง ไพ่อาจจะมาบอกเตือนนะครับเพราะฉะนั้นให้อยู่ในสถานการณ์ของความพึงพอใจในความที่เป็นจริงนะครับในความสมดุลที่เกิดขึ้นในทางการเงินนะครับอย่าไปดิ้นรนเพราะบางทีอาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่อาจจะเข้ามา สร้างสถานการณ์ให้ท่านนั้นไปหวังอะไรที่มัน ลมๆแรงๆนะครับที่ไม่อาจจะคว้าถึงได้นะครับแต่มีผลประโยชน์อะไรเข้ามาเป็นตัวล่อนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับเรียกว่าบางทีก็มาวางเหยื่อนะครับให้งับเหยื่อได้เช่นกันก็ต้องระมัดระวังทางการเงินนะครับเพื่อความปลอดภัย ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่เข้ามา หลอกล่อให้ท่านตกหลุมพรางแล้วก็เสียเงินได้เช่นกันนะครับก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในทางการเงินในช่วงนี้นะครับของชาว ราศีพฤษภนะครับก็อย่างไรก็ตามทางการเงินที่หลั่งไหลเข้ามานะครับที่เข้ามาด้วยความพึงพอใจนะครับกับความสำเร็จความเติบโตทางธุรกิจของ ชาวราศีพฤษภนะครับในว่าจะเป็นตำแหน่งประจำที่มีรายได้รายรับเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็มีการยกระดับเงินเดือนเกิดขึ้นได้ด้วยและก็ธุรกิจต่างๆนะครับที่มีความเติบโตแล้วก็สร้างรายได้รายรับผลประโยชน์เข้ามาอย่างพึงพอใจในทิศทางที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรไปดิ้นรนอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงในการที่จะทำให้เสียเงินนะครับเพราะฉะนั้นมีอาจจะมีสถานการณ์เข้ามาล่อแหลมนะครับก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าผลประโยชน์ทางการเงินนั้นที่เข้ามานะครับไปไทยสำหรับที่จะดึงดูดเงินกับความสำเร็จที่เปลี่ยนพยายามมาเข้ามาเติมเต็มสู่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับ ก็ระมัดระวังนะครับซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาเตือนอาจจะเจอกับพวกมิจฉาชีพอะไรเข้ามาสร้างสถานการณ์นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของความรักกับการเปิดไพ่ห้าใบนะครับของชาวราศีพฤษภนะครับในเรื่องของความรักสิบถ้วยนะครับก็ถือว่าความสุขอุดมสมบูรณ์นะครับใช้ชีวิตอยู่ด้วยความคลุกคลีด้วยความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับที่สุขแจ่มใสเบิกบานคนที่มีครอบครัวหรือคนคบนะครับก็มีสถานการณ์ของความสุขความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีความสมดุลในความรักความสัมพันธ์หกเหรียญนะครับการดูแลใจใส่อย่างคู่ควรนะครับให้ไปกับที่ได้รับมาก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมก็ทำให้มีความสุขเบิกบานนั่นเองนะครับและก็ใครที่มีปัญหานะครับในที่ผ่านๆมานั้นก็จะมีการเยียวยาออกไปนะครับ แล้วก็ไปสู่ความสุขกันต่อไปความเข้าใจกันในทิศทางที่ดี ไปใบที่สี่นะครับออกมาเจ็ดถ้วยนะครับ ซึ่งอาจจะปัญหานะครับที่ผ่านมาบางทีในเรื่องของความไม่เข้าใจกันในเรื่องของความหวาดระแวงบ้างอะไรบ้างที่ทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ของคู่รักหรือคนคบก็ตามนะครับในการที่ไปคิดในเรื่องของความหวาดระแวงว่าจะมีการแบ่งสรรปันใจอะไรกันบ้างนะครับซึ่งทำให้เป็นปัญหานั่นเองในความรักความสัมพันธ์นะครับแต่จะกลับมาดูแลเอาใจใส่กันในทิศทางที่สมดุลในทิศทางที่จะสู่ความสุขความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับและก็ The Lover ขึ้นมานะครับก็เกิดความเข้าใจนะครับจับมือประสานมือประสานใจเข้าหากันนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนั่นเองนะครับก็ออกจากสถานการณ์ อะไรที่มัน เสียความรู้สึกในความรักความสัมพันธ์นะครับแม้แต่ไพ่สำรับก็ตามนะครับอะไรที่เป็นสภาวะทำให้ มีความบั่นทอนความเบื่อหน่ายในความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มีความเข้าใจอย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีนะครับที่มองโลกสดใสในกันในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับ อะไรที่เป็นปัญหาที่สร้างความหวาดระแวงให้เกิดขึ้นนะครับก็จะมีการคลี่คลายออกไปแล้วก็ทำความเข้าใจกันนะครับให้รักษาสมดุลขึ้นจับมือจับมือประสานใจเข้าหากันนะครับก็ สิ่งที่ให้ไปกับสิ่งที่ได้รับมาก็เกิดความสมดุลในความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าคนคบหรือคู่รักนะครับที่ใช้ชีวิตคู่ก็ทำให้มีความสุขเบิกบานแจ่มใสในทิศทางที่ดีที่เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับแต่ที่ผ่านมามันเป็นปัญหานะครับช่วงเก้าวันนี้ก็จะมีความสุขเบิกบานในทิศทางที่ดีทั้งคนที่ใช้ชีวิตคู่หรือคนที่คบกันอยู่นะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดนั้นก็ความรักก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับบางคนนะครับ แต่ส่วนมากนั้นจะอยู่ในทิศทางที่ว่า ใครเข้ามาก็แค่คบกันเป็นเพื่อนเท่านั้นเองนะครับก็คุยคุยกันไปดูกันไปเรื่อยๆยังไม่ปักใจในเรื่องของการที่จะมอบความรู้สึกในความรักให้กับใครนะครับหรือบางคนก็มีชีวิตที่สุขเบิกบานในแจ่มใสในทิศทางที่ดีกับครอบครัวนะครับมีพ่อแม่พี่น้อง อยู่ด้วยความอบอุ่นก็สุขสบายดีจึงไม่ อยากจะมีความรักความสัมพันธ์เข้ามานั่นเองนะครับก็สุขโดยที่ ไร้ความรักแบบชู้สาวนะครับก็สุขด้วยความรักของคนในครอบครัวรักในตัวเองนะครับก็มีความสุขเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับหรือบางคนก็มีโอกาสนะครับความรักความสัมพันธ์ที่จะมีเข้ามาด้วยพอไพ่ใบสุดท้ายนะครับใบที่ห้า The Lover นะครับก็จะมาจาก บางคนก็ออกไปสร้างบุญสร้างทานอะไรนะครับที่อาจจะพบโอกาสได้พบกับความรักขึ้นนะครับหรือบางทีก็ในที่เพื่อนร่วมงานด้วยกันนะครับที่ทำงานร่วม ทีมงานกันในองค์กรเดียวกันในสถานที่เดียวกันก็อาจจะมีโอกาสได้พบได้ปะคุยกันและก็อาจจะมีความรู้สึกเปลี่ยนสภาวะ ที่เคย คบกันในฐานะเพื่อนในฐานะเพื่อนร่วมงานก็จะมีการแปลเปลี่ยนเปลี่ยนกลายเป็นความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นมาได้เช่นกันนะครับที่อาจจะมีเข้ามาในช่วง เก้าวันนี้นะครับนี่ก็คือสถานการณ์ของการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนี้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ของผู้ที่เป็นชาวราศีพฤษภนะครับก็ขอให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ